อันดับแรกแอดมินก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์กับพลทหารวชิระที่เหยียบกับระเบิดบริเวณห้วยตามาเลียจังหวัดศรีสะเกษนะครับในขณะที่ทำการลาดตระเวนอยู่ขอให้ทั้งสองท่านปลอดภัยครับ เรามาติดตามสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนกันครับมีการโจมตีโรงไฟฟ้าของรัสเซียเกิดขึ้นในเมืองทากาลอสในแคว้นรอสตอฟประเทศรัสเซียเกิดเหตุเพลิงไหม้สถานีไฟฟ้าย่อยขนาดหนึ่งร้อยสิบกิโลโวลต์เมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งสำหรับของเครือข่ายไฟฟ้าในภูมิภาคทำให้การจ่ายไฟฟ้า ในหลายพื้นที่ต้องหยุดชะงักชั่วคราว รายงานยังระบุอีกว่าเบื้องต้นเกิดเหตุเพลิงไหม้หลังจากมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกว่าสิบหน่วยงานถูกส่งเข้าไปควบคุมสถานการณ์และขณะนี้เพลิงยังคงลุกไหม้บางส่วน แม้ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่ก็มีความเสียหายต่อระบบไฟฟ้าถือว่ารุนแรงและส่งผลกระทบต่อการทำงานของโรงงานและชุมชนโดยรอบ เมืองทากาลอสตั้งอยู่ห่างจากชายแดนยูเครนเพียงแค่สี่สิบกิโลเมตรซึ่งทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่านี่เป็นการปฏิบัติการโจมตีเชิงลึกของยูเครนต่อโครงสร้างพื้นฐานพลังงานของรัสเซียที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งนักวิเคราะห์หลายท่านมองว่านี่คือเป็นการบั่นทอนขีดความสามารถของอุตสาหกรรมรัสเซียในการส่งกำลังบำรุงโดยเฉพาะระบบขนส่งและโรงงานที่ต้องพึ่งพาพลังงานไฟฟ้า มีข่าวโครงการขีปนาวุธทิ้งตัวยูเครน ซึ่งมีโครงการขีปนาวุธทิ้งตัวเชิงยุทธศาสตร์ที่รู้จักกันในชื่อของ Hrim ทู ถูกตั้งความหวังไว้ว่าจะให้ยูเครนสามารถโจมตีในเชิงลึกราวห้าร้อยกิโลเมตรได้แต่การพัฒนาไม่ได้ดำเนินหน้าตามแผนมีปัญหาความคล่องตัวด้านงบประมาณและการเปลี่ยน ลำดับความสำคัญของกองทัพยูเครนเอง และความเสียหายต่ออุตสาหกรรมจากการโจมตีของรัสเซียที่กระทบต่อห่วงโซ่อุปทานภายในประเทศซึ่งสาเหตุหลักคือการขาดแคลนงบและการโยกย้ายทรัพยากรไปยังโครงการที่ให้ผลตอบแทนทันทีและมากกว่าเช่นโครงการเร่งพัฒนาโดรนพิสัยไกลและขีปนาวุธระยะไกลจากนานาชาติแบบพร้อมใช้เช่น เอ ซี เอ ที เอ็ม เอส Storm Shadow Taurus ซึ่งช่วยให้เคียฟสามารถโจมตีเป้าหมายในเชิงยุทธศาสตร์ได้โดยไม่ต้องพึ่งโรงงานผลิตภายในประเทศ ผลในเชิงยุทธศาสตร์คือยูเครนหันมาเลือกใช้ทางลัดที่ได้ผลเร็วกว่านั่นก็คือการใช้โดรนที่พัฒนาเองและขีปนาวุธจากประเทศตะวันตกเพื่อกดดันเป้าหมายพิสัยไกลท่านได้ทันทีในขณะเดียวกันคือโครงสร้างประเทศอย่างเช่น Hrim สอง อาจสำเร็จและให้ความเป็นอิสระในเชิงยุทธศาสตร์แต่การจะไปถึงจุดนั้นต้องผ่านการลงทุนและมาตรการคุ้มกันโรงงานในช่วงสงครามเวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดและนี่คือโครงการขีปนาวุธเชิงยุทธศาสตร์ของยูเครนที่ล่าช้ากันออกไป ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อครับว่ายูเครนจะสามารถดำเนินการพัฒนาขีปนาวุธชนิดนี้ได้ต่อโดยการพึ่งพาอุตสาหกรรมภายในประเทศของตัวเองได้หรือไม่ ครับและนี่ก็คือข่าวสารสาระที่เราเอามาฝากกันในวันนี้ครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับช่องนี้ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ